สวย เขาตีหมุนดีมาก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เยี่ยมพา
ตาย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 
พัดไปไหนน่ะ
ไปไหนเนี่ย
เออพัดไปไหนเนี่ย
หลุมอยู่นี่หลุมอยู่นี่
มันไม่มั่นใจไปแล้ว
หลบกล้องดิ
เป็นครั้งแรก
ลงไป
โอ้ยลง ลงเฉยเลย โอเคโอเคไม่เป็นไร บี เอส ซี ไม่เป็นไรแก๊ง บี เอส ซี โอเคโอเค
คนละร้อยยี่เลยไปไปไป
เกลียดมากเลยพี่เก็บไปเป็นหลุม
ต่อเพื่อน
ไม่เป็นไร
แต่หนูว่าลูกนึงมันจะหน่อย
เบาอะเด่น
ครึ่งลุ้มก็ได้
โอ้จัดไป
เบอร์ดี้
โอ้
ยนิด
รอดตายไปหนึ่ง เบาเบาเบาแล้ว มาแล้ว
เสร็จกูไปหา
สวยครับ
โอ้โหสุดยอดเขามาแล้ว
โอ้โหโอ้ดีว่ะ พัดดีพี่มันดีเอามาหกป้าพี่เรียกได้
ได้ได้อ่าฮะเห็น
ลูกไข่แม่งแข็งต้นกับต้นไม้ว่ะ
นี่ผมไม่ค่อยรู้ โอเค
โอ้โห
โอ้โหว้าว